สาธุอนุโมทามิ ต่อไป ในการสวดมนต์ระยะยาว นั้นโยมพยายามประคองให้ละเอียดไม่ว่าจะเป็นรูปแบบในการนั่งนะ แล้วก็ช่วงแผ่เมตตาพยายาม พยายามให้สว่าง พยายามใช้อารมณ์ร่วมสวดอย่างมีความสุขใช้อารมณ์ร่วมไปพยายามกล่าวจิตไปร่วมอย่างมีความสุขให้กำหนดไปที่จิตนะ นะ ถ้ามันหลับก็หลับมีท่าหน่อยนะ แต่ใคร มานอนหลับตรงหน้าเนี่ยใครอยู่ใกล้จะขว้างจาก <laughs> เอาอันนี้ขว้างใส่เลย <laughs> ต้องลงไปนอน <laughs> ถ้าเป็นอุบาสิกาต้องลงไปนอนชั้นล่างนะถ้าเป็นอุบาสกเดินไปนอนที่นู่นเลยไม่ต้องมานอนต่อหน้าพระนะ <laughs> เพื่อไม่เป็นตัวอย่างนะห้ามนอนตรงนี้ <laughs> ไม่ต้องมาโชว์นอน <laughs> ถ้าใครง่วงมากก็นั่นลงไปนอนข้างล่างอนุญาต อุบาสกก็เชิญหุ่นไปศาลาโน่นเลย <laughs> ไม่ต้องมานอนหน้าพระนะได้ยินนะฟังภาษาไทยทุกคนทุกท่านรู้เรื่องนะ <laughs> ไม่ต้องนอน ถ้านอนเดี๋ยวเอา เจอกันขว้างไปเลย แล้วก็พยายามโยมก็พยายามเวลาถ้าเกิดใครเสียงจามใครไม่เรียบร้อยโยมก็พยายามอย่าเอาไปเป็นปัญหานะ พยายามแผ่เมตตาให้เขามีความสุขนะ ถ้าแผ่เมตตาถ้าเราแผ่เมตตาได้ให้ผลผลบุญได้เนี่ยมันจะเกิดคนลุกคนชันมันสว่างนะ พยายามสังเกตดูไม่ว่าจะให้ที่บ้าน ให้ครอบครัว ถ้าเป็นห่วงบางท่านมาไม่มีคนอยู่บ้าน ขอบารมีพุทธเจ้าพุทธเจ้าศักดิ์สิทธิ์ที่สุดไม่มีอะไรเกินพระพุทธเจ้าขอบารมีพุทธเจ้าปกปักรักษา ทรัพย์สินสมบัติที่บ้านอย่าได้มีใครเข้าไปหาได้นะ พระเจ้าดูแลให้หมดนะอธิษฐานจิตอย่างนี้นะ นั้นให้ให้ท่านแผ่เมตตาในช่วงที่อาตมานำแผ่เมตตาเนี่ยให้เย็นไปในจิตนะ ให้เกิดความสุขให้เกิดความสุขพยายามดูให้เย็นนะถ้าไม่เกิดความสุขมันก็เป็นกรรมกรรมที่เราต้องสะสมพยายามสร้างให้มันเกิดเพราะกรรมมันบีบนะ พอเราเคยทำกรรมผิดเวลามาให้เกิดความเย็นมันยังไม่เป็นนั้นต้องพยายามอดทนนิดหนึ่งนะอดทนวันนี้อยากให้ท่านอดทนนั่งท่าเดียว ไม่ต้องลุกไปไหน <laughs> อดทนเป็นบารมี <laughs> อ้าวพนมมืออธิษฐานจิตนะ โยมเดินทางมาจากจันทบุรีจากนครปฐมโยมมาจากหลายจังหวัดนะกรุงเทพ ให้โยมตั้งใจเดินทางมาไกลหลายร้อยกิโลเนี่ย สรัชชังสเสนังสพันตุงนิรินทังปริตวานุภาโวสรักตุติ ปริตวานเมตังสเมตาปะทัน ตัง อวิคิตจิตตาปริตังพนันตุ สักเคกาเมจรูเปคิริสิขรตเตจันตลิเค วิมาเน ทีเประเทจคาเมตรุวนะคะเนเคหบัตุมิเคเต ภูมาจยันตุเทวาชลทลวิสเมยกคันตปนาคาติทัน ตัง สันติเกยังมุนิวรจนังสาธุเมสุนันตุ